สวัสดีครับ ช่วงนี้มาติดตามข่าวกับ Hitnews นะครับ กรุงเทพมหานครก็เดินหน้าขยายโครงการโรงเรียนสีขาวหลักสูตรโตไปไม่โกงนะครับ ให้ครอบคลุมทั้ง สี่ร้อยสามสิบหก แห่งนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็มีการเปิดสอนหลักสูตรดังกล่าวไปแล้วในโรงเรียนสังกัดกทม สองร้อยแปดสิบ แห่งนะครับ กรุงเทพมหานครร่วมกับองค์กรเพื่อความโปร่งใสในประเทศไทย ศูนย์สาธารณประโยชน์และประชาสังคม สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้า จัดทำหลักสูตรโครงการโรงเรียนสีขาว โตไปไม่โกงเพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม ในการป้องกันปัญหาการทุจริตสำหรับนักเรียนระดับอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ สาม เพื่อนำไปใช้ในโรงเรียนสังกัดของกทม โดยเนื้อหาหลักสูตรครอบคลุม ห้า ด้านประกอบไปด้วยความซื่อสัตย์ การมีจิตสาธารณะ ความเป็นธรรมทางสังคม การทำอย่างรับผิดชอบ และเป็นอยู่อย่างพอเพียง โดยหลักสูตรดังกล่าวได้เริ่มใช้สอนในโรงเรียนสังกัดกทม สองร้อยแปดสิบ แห่ง และจะขยายอีก หนึ่งร้อยห้าสิบหก แห่ง เพื่อให้ครบทั้ง สี่ร้อยสามสิบหก แห่งต่อไปในอนาคต นางทยาทีปสุวรรณรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกล่าวว่าการจัดการเรียนการสอนให้สนุกสนานตามหลักสูตร โตไปไม่โกงจะทำให้เด็กได้รับความเพลิดเพลิน สอดแทรกด้วยเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์ อย่างไรก็ตามครอบครัวถือเป็นรากฐานสำคัญด้วย พ่อแม่ควรเป็นตัวอย่างที่ดีเพื่อไม่ให้เด็กเกิดความสับสน เหมือนเช่นการฉีดวัคซีนให้แก่เด็ก เป็นการป้องกันปัญหาการทุจริตคอร์รัปชัน ให้เด็กที่เติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ในอนาคต เป็นบุคคลที่มีคุณภาพ โดยทุกฝ่ายควรร่วมมือกันเพื่อให้เกิดผลที่เป็นรูปธรรม และมีประสิทธิภาพมากที่สุด